สวัสดีครับ ผมลิขิตประกายสกุลนะครับ ในช่วงสิ้นปีแบบนี้ครับ ผมมีเทคนิคการออกโปรโมชั่นเด็ดๆครับ ให้เราขายดีมากขึ้นในช่วงสิ้นปีนี้ แล้วก็ไปถึงปีใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนั่นเองครับ วันนี้ผมมีเทคนิคระดับโลกครับ ที่แบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์เนี่ยใช้งานกันนะครับ แล้วสร้างยอดขายในแบบเทน้ำเทท่าเลย อย่าง เค เอฟ ซี McDonald's Starbucks หลายๆที่เนี่ยฮะ เขามักจะใช้โปรโมชั่นแบบนี้ในการจูงใจให้คนเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการมากขึ้นมากขึ้น แทนที่จะจ่ายในราคาเท่านี้เนี่ยลูกค้าจะเขย่งจ่ายมากขึ้นและมากขึ้นนั่นเองครับ มาดูเทคนิคข้อที่หนึ่งนะที่ผมมาฝากเพื่อนๆทุกคนครับ สมมติว่านี้เราขายครีมครับ หนึ่งชิ้นนะฮะ ชิ้นละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะฮะ ถ้าเกิดเราขายแบบนี้ฮะ เราขาย สอง ชิ้นก็จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ ห้าร้อยสิบแปด บาท ถูกต้องไหมครับ สาม ชิ้นก็จะตกอยู่ที่เฉลี่ยเท่าไหร่ครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ หลายคนบวกตามเนาะนะฮะ ถ้าเกิดเราตั้งโปรโมชั่นลักษณะแบบนี้นะฮะ ลูกค้าจะเลือกตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการครับแค่ชิ้นเดียวครับ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท แปลว่าต่อบิลที่ลูกค้าเปิดก็เปิดแค่ สองร้อย กว่าบาท ถ้าเราอยากให้ลูกค้าเปิดบิลมากกว่านี้ จ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นกว่านี้เนี่ยนะครับ ในแบรนด์ระดับโลกเนี่ยเขาจะใช้เทคนิคแบบนี้ฮะ เขาจะใช้เทคนิคในการ under package เข้าไปครับ ปกติแล้วเนี่ย หนึ่งชิ้นมันอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ถูกไหมฮะ สามชิ้นครับ อ่า ลูกค้าเลือกซื้อ สาม ชิ้นเป็นแพ็กเกจเลยนะครับ จากราคาปกติ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะฮะ เราลดให้ลูกค้าทันทีเลยฮะ ในช่วงโปรโมชั่นนี้ ห้า เหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นฮะ และมี deadline เขียนไปด้วยนะฮะ อ่า หมายเหตุตรงนี้จำกัดสิทธิ์เพียงแค่ หนึ่งร้อย ท่านแรกเท่านั้นที่ตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการจากเพจของเราครับ ซึ่งนะถ้าคุณสังเกตดีๆครับ ลองย้อนกลับไปดูฮะ ปกติแล้ว หนึ่ง ชิ้นมันเท่าไหร่ครับ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะฮะ สองชิ้นมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ห้าร้อยสิบแปด บาท สังเกตดีๆนะฮะ ลูกค้าจะมีการเปรียบเทียบทันทีเลยครับ เฮ้ยมัน สองชิ้นมัน ห้าร้อยสิบแปด แล้วนี่หว่า ถ้าเกิดขย่งจ่าย สาม ชิ้นมันอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลูกค้าจะมีความรู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาที่จะจ่ายในราคานี้นั่นเองครับ อ่ะ มาดูเทคนิคต่อไปครับ สมมติว่าฮะเราตั้งราคาสินค้าอยู่แบบนี้ครับ สินค้าปกติมันมีหลายไซส์ถูกไหมฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทชิ้นเล็ก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทชิ้นกลางนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทชิ้นใหญ่ ถูกไหมฮะ บิ๊กจัมโบ้ ซึ่งครับสังเกตวิธีการตั้งครับ สองตัวนี้คือตั้งตัวหลอกขึ้นมาเพื่อให้ลูกค้าครับตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการชิ้นใหญ่ครับ สังเกตดูดีๆนะ นี่คือ สิบสอง กรัมนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท แต่ครับ ยี่สิบ กรัมเนี่ยฮะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทห่างกันเพียงแค่ ยี่สิบ บาท ซึ่ง สิบ กรัมเนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่ฮะ นี่เลยนะครับ ลูกค้าจะมีความรู้สึกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มค่าคุ้มราคากว่านะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ใน Channel ลิขิตประกายสกุลไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่งตรงถึงมือถือของท่านทุกๆวันครับ ผมลิขิตประกายสกุลครับ